สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับช่อง Mr. and Mrs. Moo Style นะคะได้ยินเสียงหยังวะค่ะ ทุกคนมื้อนี้ออมสินพามาเบิงกลิก
Geese.
อ่าค่ะบรรยากาศนะคะ ทุกๆคนเนี่ยข้างหลังออมสินนะ จริง ๆ ออมสินมาหาเห็ดนะคะ <laughs> คือได้พามาเบิงกิ๊กนะคะอ๋อพอดีนัดหมู่ไว้ค่ะ นัดหมู่ไว้เอาของเด็กเล่นมาให้ลูกหมู่นำนะคะก็เลยบ่ทันได้ไปทางไหนนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวยๆนะคะ ทุกคนค่ะคุณนะคะ มีเป็ดนะ สภาพออมสินกันเลี้ยวๆแบบนี้แหละค่ะทุกคน มาถ่ายธรรมชาติให้ทุกคนเบิ่งค่ะ อยู่ที่นี่ประเทศสกอตแลนด์นะคะ What's area honey? Angus, right?
Angus, yes.
อังกัสนะคะอยู่นี่ก็เป็นอังกัสนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่สถานที่นี้นะคะอังกัสนี่คือเขาจะมีป่าเยอะ มีทุ่งนาเยอะ มีฟาร์มเยอะนะคะพ่อแม่พี่น้องสินชอบนะคะสินชอบมากนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศข้างหลังนะคะ เขาเก็บเกี่ยวกันแล้วนะคะ เอาไว้ให้งัวให้แพะนะคะ เออ เอาไว้ให้งัวให้แกงเสียค่ะ ทุกคนนะคะ Where, Tommy?
Can't get a signal.
Oh, really?
ส่วนด้านหน้านะคะก็จะเป็นร้านขายพวกกาแฟค่ะ เป็น coffee เนาะ ตามชนบทนะคะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะ ลักษณะเพิ่นนะคะ เข้าไปเบิ่งข้างในค่ะ ทุกๆคนค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะวางขายเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะมีราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะคะ ลูกสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะวางขายนะคะ นะคะ ก็ได้แก้วกาแฟมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ฮ้อนๆนะคะ บรรยากาศดี ล้อมรอบไปด้วยไก่ เฮ็ดให้คิดถึงบ้าน บ้านสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หลายๆนะ
Come Sunday, come see you.
เดี๋ยวเบิ่งไก่ เดี๋ยวเบิ่งไก่เด้อ ไก่มาละ งง งง งงละสิ งงละสิ หม่องนี้ก็นั่งจิบกาแฟค่ะ แล้วก็ชมวิวนะคะ หม่องเนี้ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ ทุกๆคนค่ะ
ไก่นะคะ
ไก่ก็มาค่ะ คิดถึงอยู่บ้านเลยค่ะ นั่งใกล้กันอ้อมเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ทุกๆคนค่ะ เนี่ยค่ะ ออมสินเอามาให้ทุกคนชมนะคะ โอเคค่ะ พ้อกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบายจ้า